สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี 20 ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Power Supply จากทาง Cougar ใน 2 รุ่นที่ผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นตัว 1,050 วัตต์กับตัว 700 วัตต์ ยอดวิวเป็นยังไงก็คงจะรู้กันดีแล้วนะฮะ วันนี้ครับเป็นตัวเล็กตัวล่างอีก 1 ตัวจากทาง Cougar ก็คือตัว Power X 550 วัตต์ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างไร ค่าการจ่ายไฟเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูตัวของนั้น ขอคั่นเวลากันสักนิดนึง หลายๆคนเนี่ยบอกกันเข้ามาว่าเฮ้ยชอบมุกดมกาวพี่ว่ะ ช้าๆอยู่ใหญ่ครับเราก็จัดให้ อันนี้ของจริงครับ ดมเป็นดม อย่าดมเนี่ยผมไม่ชอบครับ ผมชอบดมกาว ยี่ห้อไม่ต้องสนใจครับกาวน้ำนี่นะครับอุ้ยกระเด็น ถ้ายังไม่พอใจ สเตคีน ก็ดมได้ ใช้ได้เหมือนกัน ทำไปทำมานี่ ถ้ายังไม่พอใจอีก ลิควิดน้ำ ก็ดมให้ดูได้ เฮ้ยไปดูของกันดีกว่าโอเคครับ Power X 550 วัตต์ตัวนี้ เปิดกล่องออกมา ทำไปเล่นไปดมไป3อย่างนี้เริ่มมึนหัวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะอย่างแรกครับ คู่มือในการใช้งานแล้วก็ติดตั้ง เป็นสมุดกระดาษนะครับ สกรูให้มา4ตัวยึด power supply กับตัวเคส สาย AC นะครับผม หัวเป็นสีขาวด้วยนะครับด้านในนะครับฉนวนกันความร้อนแล้วก็กันละลายอีกหนึ่งเส้น ทีนี้ก็จะเป็นในตัว power และ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ชุดสายไฟก่อนว่า มีอะไรมาให้บ้างกี่ชุดยังไงอ้าวเมนหลักเลยครับชุดแรก หัว 20 บวก 4 พินครับ ATX Plus ลงเมนบอร์ด 1 หัว 1 เส้น ปลั๊กไฟเลี้ยงของCPU ครับ เป็น4 บวก 4 พินนะครับ 1 เส้น ปลั๊กไฟเลี้ยงของกราฟิกการ์ดหรือว่า PCI Express การ์ดจอนะครับเป็น 1 เส้นนะครับแต่ว่า 1 เส้นนี้แตกออกเป็น 2 หัวเป็นแบบ6บวก2 pin ครับ2 หัว 1 เส้นเท่านั้นนะครับ ที่เหลือ ก็คือ เส้นแรก เป็นหัวรวมอีกแล้วนะครับเส้นนี้มี SATA 1 หัว แล้วก็มี Molex 4 pin 2 หัว นะครับแล้วก็เป็น mini Molex สำหรับ floppy อีก 1 หัว เส้นต่อมาครับ อันนี้เป็นหัวล้วนครับมีสาย SATA ทั้งหมด3หัวครับ SATA ล้วนๆครับหัวนี้สายนี้ไม่มีการรวมหัวมาให้ นะครับ เส้นสุดท้าย เป็นเส้นที่รวมหัวมาให้ครับ เป็น SATA 2 หัว นะครับ และปลายเส้นก็จะเป็นนี่เลยหัว Molex เรียบร้อยครับสำหรับชุดสายไฟทั้งหลายแหละ มาดูที่ตัว power กันบ้างว่าหน้าตาเป็นยังไง ที่ผมดูคร่าวๆนะ body ตัวถังเนี่ยเหมือนกับตัว700วัตต์เลยก็คือเป็นสีดำนะครับตัดกับสีแดงที่เป็นแดงลูไซต์แดงบรอนซ์นั่นเอง ด้านข้าง มีโลโก้ Cougar อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับเป็นการปั๊มนูน อีกฝั่งหนึ่งเป็น label เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวพัดลมครับ120มิลลิเมตรสีดำครับ1ตัวพัดลมแบบ active นะครับ อีกฝั่งนึงก็เป็นสีดำล้วนไม่มีอะไร ด้านหลังคือ ตะแกรงหรือว่าช่องสำหรับระบายความร้อนออกมานั่นเองสวิตช์ on off นะครับแล้วก็ AC input ทีนี้ มาดูที่ตัว label หรือว่า label กันบ้างนะครับ โลโก้ด้านบนซ้ายมือ Cougar Power X 550 วัตต์ชื่อรุ่นนะครับ มาตรฐาน 80 plus แบบ bronze 87% นะครับ AC input ครับใช้ได้ทั่วโลก 100 ถึง 240 โวลต์ความถี่ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ 10 แอมป์ ส่วน output ครับ ชุดแรกเลยไฟบวก 3.3 โวลต์ 24 แอมป์ ไฟบวก 5 โวลต์ 20 แอมป์ นะครับทั้ง 2 แหล่งนี้ครับราวๆ 120 วัตต์ครับที่จ่ายได้ ส่วนไฟบวก 12 โวลต์ครับมี 2 เฟสนะครับเฟสแรกครับ 28 แอมป์ เฟสที่ 2 ครับ 22 แอมป์นะครับ2เฟสนี้สำหรับบวก 12 โวลต์เนี่ยจ่ายได้ราวๆ 516 วัตต์ ไฟลบ 12 โวลต์ครับ 0.3 แอมป์ 3.6 วัตต์ ไฟบวก 5 โวลต์ standby ครับ 3 แอมป์ 15 วัตต์ ทั้งหมดทั้งมวลครับอย่างที่บอกมาเขาเคลมมาว่า 550 วัตต์ได้แน่นอนนะครับ โอเค เป็นอันว่าเรียบร้อยครับกับตัว 550 วัตต์ตรงนี้ หน้าตาทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับตัว 700 วัตต์เลยแตกต่างกันที่ตัวสายไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ค่าการจ่ายไฟเนี่ยไม่เหมือนกัน วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZone TV ต้องขอขอบคุณทาง i3 Distribution ครับที่ได้ส่ง Power Supply Cougar Power X 550 วัตต์ตรงนี้มาให้กับเรา หมดการทดสอบนะครับติดตามท่าน OCZ ปอมจะทำการรีวิวแล้วก็ลากแล้วก็อัดให้ดูว่าไปได้แค่ไหนเจ๋งสักแค่ไหนไฟนิ่งสักแค่ไหน ลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้ผมจะไปดมกาวดมสเตคีน ดมลิควิดต่อ เฮ้ย สวัสดีครับ